ต้องบอกว่าตอนนี้ครับในโลกโซเชียลนั้นมี fake news มากมาย และล่าสุดครับกองทัพภาคที่ 2 ก็ขอชี้แจงพี่น้องประชาชนครับว่าขณะนี้ครับมีการเผยแพร่ข่าวในโลกโซเชียลนะครับประเด็นเกี่ยวกับการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพล ซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไม่เป็นความจริงเป็น fake news และเพื่อให้ประชาชนครับทราบขั้นตอนการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลนะครับจะมีขั้นตอนดังนี้นะครับก็คือคณะกรรมการกลาโหมจะเป็นผู้พิจารณาและดำเนินการเสนอรายชื่อ หลังจากนั้นครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ลงนามรับรอง และทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโดยการโปรดเกล้าจะสมบูรณ์นะครับเมื่อมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเท่านั้น ดังนั้นครับที่มีการเผยแพร่ข่าวในโลกโซเชียลอยู่ในขณะนี้ก็ไม่เป็นความจริงเป็นข่าวเท็จ ไม่ควรเผยแพร่ส่งต่อเพราะอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ครับ